อ่ะอันนี้เรามาถึงที่สวนธรรมริมทานกันแล้วนะคะ นี่ถนนข้างกำลังสร้างนะคะ อันนี้คือเป็นสถานที่ที่พวกเราได้ร่วมกันทำบุญมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ที่สาอ่าเขียวๆเนี่ยนะคะ นี่คุณน้องเนาะ คิว ดี House นะคะ นี่แหละค่ะที่มาเป็น ต้นบุญมาบอกบุญให้กับเกตและเกตก็ได้นำพาพวกเรานะคะ ได้มาช่วยกันสร้างที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นศาลาปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็จะมีการสร้างห้องน้ำด้วยนะคะ พี่ดาวห้องน้ำอยู่ตรงไหนที่เป๋ง
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงไหน
พี่น้อง
ห้องน้ำตรงนี้ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนที่สร้าง
อ๋อเขียวๆค่ะ ตรงเขียว
อ่าโอเคค่ะ แล้วก็นี่ค่ะที่พวกเรา นี่ค่ะ นี่คือเป็นห้องน้ำนะคะ ที่หลังคาเขียวๆนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเป็นห้องน้ำนะคะ ที่พวกเราได้ร่วมกันร่วมบุญมากับเกตนั่นเองค่ะนะที่นี่อยู่ในหุบเขานะคะ ต้องบอกก่อนว่าอยู่ใน ป่าเลยนะคะ อยู่ในหุบเขาเลยยังไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นอลังการไม่ได้มี อะไรที่หรูหราเลยนะคะ บริษัท คิว ดี House ซึ่งเป็นลูกศิษย์เป็นกัลยาณมิตรของเกตนี่แหละค่ะที่เข้ามาอุปถากให้ที่นี่นะคะ แล้วก็ตัวเกตแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะ มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันค่ะ ก็จึงได้มา ที่นี่ด้วยนั่นเองค่ะนี่ค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ อืมเห็นไหมแล้วก็นี่ก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมเห็นไหมแล้วก็มีพระครูบานบอยู่ที่กุฏิที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกราบครูบากันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะ